สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ ก็ยังคงดึงกระแสคนดูได้มากล้นทีเดียวเชียวนะครับสำหรับน้องยูกิเพ็ญผกาหรือยูกิไหทองคำนะครับ ตอนนี้น้องเป็นสาวแล้วนะ น้องสวยขึ้นมากๆเลย แล้วก็เรียกได้ว่าน้องมีพัฒนาการเยอะมากกว่าเดิมด้วยนะครับ ในเรื่องของการ entertain การวาไรตี้นะครับ เพราะว่าแนวเพลงน้องเป็นแนววาไรตี้ entertain นะครับ น้องจึงได้มีการ entertain คนดูที่มากขึ้นความมั่นใจมากขึ้นเต็ม10ไปเลย และงานนี้นะครับที่วัดนาคูโพธนามัยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราก็คือน้องยูกิเนี่ยเขาก็ขอบคุณป้าอ้วนแปดริ้วคณะผู้จัดงานและหน่วยงานทุกภาคส่วนเช่นเคยนะครับแล้วก็ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากแฟนๆ แม่แอ้และแม่ไพฑูรย์แล้วก็ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากด้านหน้าเวที เหมือนเดิมนะครับ ทุกครั้งที่ออกแสดงโชว์น้องยูกิก็จะขอบคุณทุกครั้ง แล้วก็ในเรื่องของการแต่งกายน้องก็จะมีการ safe zone ที่มากกว่าเดิมนะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นน้องแต่งตัววาบวิวเหมือนเมื่อก่อน ครั้งก่อนๆแล้วนะน้องจะ soft ลงมา ก็ถือว่า soft ลงมาเยอะนะครับ แต่น้องก็ยังโชว์ในเรื่องของสรีระบ้าง เพราะว่าเป็นสาย entertain ก็ต้องมีการอวดรูปร่างนิดนึง เพราะว่ารูปร่างน้องยูกิเนี่ยบอกตรงๆเลยนะว่าน้องยูกิเป็นคนที่หุ่นดีมากๆครับ และตัวจริงคือสวยหุ่น universe มากๆครับ หุ่นนางงาม เขาเรียกว่าหมอลำหุ่นนางงามครับ หมอลำหุ่นนางงามเนี่ยคือหุ่นจะต้องมีทรวดทรงองค์เอวนะครับ คอยาวละหง และเอวบางร่างน้อย ตัวเล็กมีสะโพก ขายาวนะครับ เนี่ยแหละหุ่น universe หุ่นนางงามมีก้นนะ น้องยูกิก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของงานเพลง แล้วก็เป็นที่ประทับใจให้กับพ่อพ่อแม่แม่ที่เข้าไปรับชมนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดเลยที่เราอยากจะมาบอกแฟนๆทุกคนที่เป็นแฟนคลับน้องยูกิเนี่ย ทุกคนก็มาจาก NY ใช่ไหมครับ ก็มาจากนกพงศกรน้องยูกิมาจาก NY พอเขาแยกออกจากกันเนี่ย ทุกคนก็ยังไม่ลืม ยังติดตาม part แยกส่วนออกไป บางท่านก็ไปติดตามนกพงศกร บางท่านก็ไปติดตามน้องยูกินะครับ ก็แล้วแต่ว่ากันไปแต่สำหรับแอดนะครับแอดก็จะนำเสนอข่าวของยูกินำเสนอข่าวของนกพงศกรเช่นเคย แต่วันนี้มาอัปเดตน้องยูกิเพราะว่าน้องเนี่ยเขาก็เข้ามาขอบคุณนะครับ ขอบคุณงานที่ไปมา แล้วก็น้องเนี่ยสุดมากๆ แล้วก็คนเก่งแบบนี้นะครับทำงานที่ไหนก็สนุกที่นั่นยูกิแบนด์ทุกท่านก็ต้องขอบคุณด้วยเช่นกัน เพราะว่าทุกคนตั้งใจทำงานแล้วก็มามอบความสุขให้กับแฟนเพลงเหมือนกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็เอามาฝากพี่น้องแฟนเพลงทุกคนละกันนะครับ ขอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ